สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง กรรมของคนฆ่าพระ ความรู้เมื่อเกิดแก่คนพาล ย่อมเป็นไปเพื่อความฉิบหายเท่านั้น ความรู้นั้น ย่อมยัง ปัญญาของเขาให้ตกไป และฆ่าสุขกรรม ของคนพาลเสีย การเดินทางไกล ในสังสารวัฏ เพื่อข้ามไปสู่ฝั่งแห่ง อมฤตมหานิพพาน ซึ่งเป็นที่สุดของการเดินทาง และเป็นที่สุด ของการแสวงหานั้น จำเป็นจะต้องมีเสบียงคือบุญ เป็นเครื่องสนับสนุนหล่อเลี้ยงให้เรา ได้สร้างบารมี อย่างสะดวกสบาย บุญกุศล เป็นเรื่องสำคัญ ที่เราต้องสั่งสมเอาไว้ เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้โอกาสในการสร้างบุญสร้างบารมี ก็จงอย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไป อย่างน่าเสียดาย เพราะบุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งของเรา ทั้งในโลกนี้ และโลกหน้า บุญ จะสนับสนุนให้เรา ได้บรรลุจุดหมายปลายทาง ไปถึงที่สุดแห่งธรรม ดังนั้น ให้รีบขวนขวาย ในบุญกุศลกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ใน ทุตกนิกายธรรมบทว่า ความรู้เมื่อเกิดแก่คนพาล ย่อมเป็นไปเพื่อความฉิบหายเท่านั้น ความรู้นั้น ย่อมยังปัญญาของเขา ให้ตกไป และฆ่า สุขธรรม ของคนพาลเสีย ในการดำเนิน ชีวิต ของมนุษย์ มีความจำเป็นต้องอาศัยปัจจัยสี่ มาหล่อเลี้ยงขันธ์ห้า หรือสังขารร่างกายของเรานี้ เพื่อทำให้เราต่างต้องดิ้นรนแสวงหาสิ่งต่างๆต้องเหน็ดเหนื่อย ทนลำบากตรากตรำ เพื่อหา สิ่งเหล่านี้มาบำรุงหล่อเลี้ยงสังขาร ให้เป็นอยู่อย่างสุขสบาย ดังนั้น เมื่อเรามีชีวิตเกิดมาแล้ว จำเป็นต้องแสวงหาอุปกรณ์ ที่จะช่วยให้การแสวงหาปัจจัยสี่ ให้เกิดขึ้นโดยง่าย สิ่งที่อำนวยความสะดวกตรงนี้ เรารู้จักกันดี นั่นก็คือ ความรู้และความสามารถ ผู้รู้ท่านเรียกว่า ศิลปะ การมีศิลปะ คือความเป็นผู้มีความแตกฉานในวิชาความรู้ต่างๆ แล้วสามารถนำเอาความรู้ความสามารถนั้นไปประกอบธุรกิจการงานเลี้ยงชีพได้ ศิลปะนี้มีคุณอนันต์ แต่ก็มีโทษมหันต์เช่นกัน สามารถพลิกผันชีวิตของผู้นั้นได้ ถ้ามีศิลปะควบคู่กับจิตใจที่ดีงาม มีความรู้คู่คุณธรรม ก็จะทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้มาก แต่ถ้าเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นกับคนพาล ก็มีแต่จะนำความพินาศย่อยยับมาให้ทั้งแก่ตนเอง และคนส่วนใหญ่ ธรรมดาของคนพาลมักจะแสวงหาความรู้ เพื่อนำไปใช้ในทางที่ผิด ท้ายที่สุด การกระทำของตนเองนั้น จะเป็นเหตุให้ตนต้องประสบกับความทุกข์ในปัจจุบันชาติ และยังต้องเสวยผลกรรมในเวลาที่ละโลกนี้ไปแล้ว ดังนั้นศิลปะของคนพาลจึงเป็นเหมือนศิลปะอาบยาพิษ ดังเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต มีอยู่คราวหนึ่งที่พระมหาโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้เลิศด้วยฤทธิ์พร้อมกับพระลักขณเถระ ลงจากภูเขาคิชฌกูฏเพื่อไปบิณฑบาตโปรดสรรพสัตว์ ท่านมองไปรอบๆแล้วทำอาการยิ้มแย้ม พระลักขณเถระสังเกตเห็นอาการของท่าน จึงถามสาเหตุของการแย้มนั้น ก็ได้รับคำตอบว่าให้ไปถามอีกครั้งในสำนักของพระพุทธองค์เถิด หลังจากบิณฑบาตพระเถระทั้งสองเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระลักขณเถระจึงถามเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง พระโมคคัลลานะจึงเล่าให้ฟัง โดยมีพระบรมศาสดานั่งประทับนั่งเป็นสักขีพยานว่า ขณะที่ลงมาจากเขา ท่านได้เห็นเปรตตนหนึ่ง มีอัตภาพใหญ่โตประมาณสามคาวุต ถูกค้อนเหล็กหกหมื่นอัน ที่มีไฟติดลุกโพลง ตกมากระหน่ำศีรษะของเปรตนั้น ค้อนเหล็กได้ทุบศีรษะของเปรต จนแตกกระจาย แล้วศีรษะที่แตกกระจายนั้น ก็รวมกัน ขึ้นใหม่อีก แล้วถูกค้อนทุบแตกกระจายไปอีก เปรตร้องโหยหวนด้วยความทุกข์ทรมานแสนสาหัส พระบรมศาสดาสดับถ้อยคำของ พระเถระแล้ว จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เปรตตนนี้เราเห็นตั้งแต่ตรัสรู้ ครั้งเมื่อนั่งอยู่ที่โพธิมณฑล แต่เราไม่ได้บอกกับใคร เพราะ ถ้าเราบอกไปแล้วไม่มีใครเชื่อ ความไม่เชื่อนั้น จะเป็นกรรมติดตัวพวกเขาไป แต่วันนี้ เราเป็นพยานของพระโมคคัลลานะ จึงบอกได้ จะเห็นได้ว่าแม้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็น พระบรมครูของพวกเราทั้งหลาย พระองค์ ท่านจะตรัสอะไร ยังต้องใคร่ครวญให้รอบคอบก่อน เพราะอยากจะให้ถ้อยคำ ที่ตรัสออกไป เป็นประโยชน์สูงสุด แก่ผู้ฟัง ภิกษุทั้งทูลถาม ถึงบุพกรรมของเปรต พระองค์จึงตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล มีบุรุษ เปลี้ยคนหนึ่ง เก่งมาก มีศิลปะในการ ดีดค้อนกรวดดีดก้อนกรวด สามารถที่จะใช้ก้อนกรวดดีดไปที่ใบไม้ ให้เป็นรูปอะไรก็ได้ จะเป็นช้าง ม้าทำได้หมด ท่านใช้วิชานี้เลี้ยงชีพ โดยการดีดก้อนกรวดให้เด็กๆดู แล้วก็ได้ของกินของใช้ จากเด็กเหล่านั้น มีอยู่วันหนึ่ง พระราชาเสด็จผ่านมา ประทับใต้ต้นไทร เห็นเงาของใบไม้ เห็นรูปต่างๆ กระทบพระวรกายของพระองค์จึงถามว่าเป็นฝีมือของใคร เมื่อรู้ว่าเป็นฝีมือของบุรุษเปลี้ย พระองค์ท่าน เลยรับสั่ง ให้ไปสนองงานบางอย่าง ในพระราชวัง บุรุษเปลี้ยผู้นี้ สนองพระราชโองการเป็นที่พอพระทัยมาก จึงได้รับพระราชทานทรัพย์สมบัติมากมาย ใครก็ตามที่มีความรู้ความสามารถ แล้วนำไปใช้ได้เต็มที่ตามความต้องการของผู้บังคับบัญชา ซึ่งไม่ผิดศีลผิดธรรม ก็ย่อมนำแต่ความสุข แต่ความสำเร็จมาสู่ความสำเร็จมาสู่ตนเองและครอบครัว ในคราวนั้นมีผู้ชายคนหนึ่ง เห็นบุรุษเปลี้ยได้ทรัพย์สมบัติมากมาย จึงคิดว่าคนง่อยเปลี้ย แต่อาศัยศิลปะดีดก้อนกรวด ก็ประสบความสำเร็จในชีวิต แม้ตัวเราก็ควรจะเรียนไว้ จึงเข้าไปขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ครั้งแรกบุรุษเปลี้ยเห็นว่า ชายหนุ่มคนนี้เป็นคนนิสัยไม่ดี ถ้าสอนศิลปะนี้ไปให้ ก็จะมีแต่ทำความพินาศย่อยยับให้เกิดขึ้นกับตนเอง จึงบอกห้ามเอาไว้ แต่ชายหนุ่มก็ยังไม่เลิกล้มความตั้งใจ เข้าไปปรนนิบัติรับใช้ ทำให้พออกพอใจ จนบุรุษง่อยเปลี้ย รู้สึกสำนึกในบุญคุณ จึงตัดใจถ่ายทอดความรู้ทั้งหมดที่มีอยู่ให้ไป เมื่อเรียนสำเร็จแล้ว บุรุษเปลี้ยถามลูกศิษย์ตนเองว่า ท่านเรียนจบหลักสูตรแล้ว จะไปทำอะไรต่อ ลูกศิษย์บอกว่า ผมจะทดสอบความรู้ความสามารถดูเสียก่อน อาจารย์ถามต่อว่า เธอจะไปทำอย่างไร ผมจะดีดแม่โคหรือมนุษย์ให้ตาย อาจารย์เลยเตือนว่า ถ้าเธอฆ่าแม่โค จะถูกปรับเสียเงินหนึ่งร้อยกหาปณะ เมื่อฆ่ามนุษย์จะถูกปรับหนึ่งพันกหาปณะ เธออย่านำศิลปะนี้ไปใช้รังแกสัตว์เลย ลูกศิษย์หนุ่มไม่ยอมเชื่อ แต่ก็คิดว่าจะฆ่าสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของ ถึงจะไม่โดนปรับ เมื่อเดินไปพบพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งกำลังบิณฑบาตจึงคิดว่า สมณะรูปนี้ไม่มีพ่อไม่มีแม่เอาละ เราจะทดสอบศิลปะกับพระสมณะรูปนี้แหละ จึงดีดก้อนกรวด เล็งช่องหูเบื้องขวาของพระปัจเจกพุทธเจ้า ก้อนกรวดเข้าไปโดนช่องหูข้างขวา ทะลุออกช่องหูข้างซ้าย ทุกขเวทนาแสนสาหัสได้เกิดขึ้นกับท่าน พระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านไม่สามารถเดินบิณฑบาตต่อไปได้ จึงเหาะกลับไปพักที่บรรณศาลา ในที่สุดก็ต้องปรินิพพาน เพราะการกระทำของชายหนุ่มคนนั้น สาธุชนที่เคยใส่บาตรไม่เห็นท่านออกมาบิณฑบาต จึงตามไปดูที่บรรณศาลา เห็นท่านปรินิพพานแล้ว ก็ร้องไห้คร่ำครวญ ช่วยกันนำร่างของท่านไปฌาปนกิจ ส่วนชายหนุ่มก็ไปดูผลงานของตนเอง จำพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ จึงพูดด้วยความภูมิใจว่า นี้เป็นฝีมือของตนเอง ไม่ได้สำนึกในบาปกรรมที่ตนเองก่อไว้เลย ชาวบ้านรู้เข้าจึงพากันรุมประชาทัณฑ์จนสิ้นชีวิต หลังจากตายไปแล้ว เขาไปตกนรกหมกไหม้ยาวนาน ถูกไฟนรกเผาผลาญ อยู่ในอเวจีมหานรก จนกระทั่งแผ่นดินสูงขึ้น โยชน์หนึ่ง จึงพ้นจากนรก แต่ยังมีเศษกรรมเหลืออยู่ จึงไปเกิดเป็นเปรต ที่ถูกค้อนเพลิงทุบหัว ได้รับทุกข์ทรมาน อยู่ที่ยอดเขาคิชฌกูฏ เราจะเห็นว่า คนพาลเมื่อมีความรู้ ก็เป็นความรู้ที่อาบยาพิษ เป็นอันตรายทั้งต่อตนเองและคนรอบข้าง ดังนั้นความรู้สามารถ ความสามารถต้องคู่กับคุณธรรมความดีที่เกิดขึ้นในใจ จึงจะช่วยไม่ให้ชีวิตตกต่ำและเจริญรุ่งเรืองทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ความรู้ ความสามารถ ศิลปวิทยาที่ศึกษามาดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ โดยเฉพาะศิลปะศึกษาแห่งการหยุดนิ่ง ซึ่งเป็นศาสตร์ที่จะนำเราไปสู่ความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เป็นความรู้ที่น่าศึกษามากทีเดียว พระบรมศาสดาเมื่อศึกษาความรู้ทางโลก จนจบ สิบแปด สาขาแล้ว ยังมองไม่เห็นว่าจะมีศาสตร์ไหนที่เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้น พระองค์ทรงเห็นด้วยปัญญาที่สั่งสมมาข้ามภพข้ามชาติว่าการออกบวชเพื่อแสวงหาโมกขธรรม ทำใจให้หยุดนิ่งนี่แหละ จะเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งมวล จึงละทิ้งความรู้ทางโลก หันมาศึกษาความรู้ทางธรรม ศึกษาศาสตร์แห่งการทำใจหยุดนิ่ง จากครูบาอาจารย์ต่างๆ ใช้เวลานานถึงหกปี ในที่สุดพระองค์ก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นศาสดาเอกของโลกและจักรวาล พวกเราทุกคนก็เช่นกัน ควรหาโอกาสมาศึกษาศิลปะแห่งการทำใจให้หยุดนิ่ง ซึ่งเป็นศาสตร์แห่งชีวิต จะได้พบความสุขที่แท้จริงภายใน เพราะการทำใจหยุดนิ่งให้ถูกส่วนที่ศูนย์กลางกาย เป็นสุดยอดของศิลปะทั้งมวล ดังนั้นให้ทุกท่านได้ใส่ใจกับศิลปะแห่งการเข้าถึงธรรมนี้ได้ ด้วยการหมั่นฝึกใจให้หยุดนิ่งในทุกอิริยาบถให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในกันทุกคนครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ